สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทัง ปริตานุภาโวสทารักขตุติ ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคินตาจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนคหเนเคหวัทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชรธรวิสเมยคคันทพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโร อายัมภทันตา
ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ผู้มีเมตตา จงแผ่ไมตรีจิต โดยขออานุภาพพระปริตร จงรักษา พระราชาผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมด้วยราชสมบัติ พร้อมด้วยพระราชวงศ์ พร้อมด้วยเหล่าเสนาอำมาตย์ ขออย่าได้มีจิตฟุ้งซ่าน จงตั้งใจสวดพระปริตรเทิน ขอเชิญเหล่าเทพเจ้า ซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดี รูปภพก็ดี และ ภูมิเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในวิมานหรือยอดภูเขา และหุบผา ในอากาศ ในเกาะ ในแว่นแคว้น ในบ้าน ในต้นพฤกษา และป่าชัฏ ในเรือน และในไร่นาก็ดี และยักษ์ คนธรรพ์ นาค ซึ่งสถิตอยู่ในน้ำ บนบก และที่อันไม่ราบเรียบก็ดี อันอยู่ในที่ใกล้เคียง จงมาประชุมพร้อมกันในที่นี้ คำใดเป็นของพระจอมมุนี ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงสดับคำข้าพเจ้านั้น ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการฟังธรรม ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการฟังธรรม ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการฟังธรรม